ทุกๆคำถามมักต้องหาคำตอบ
ให้ตัวแทนและกลุ่มนะคะไปศึกษาหัวข้อประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แต่บางครั้งคำถามก็ชัดเจนจนไม่ต้องหาคำตอบ <sighs> สวัสดีครับ ผมชื่อพัก หรือเรียกอีกชื่อว่า แต่นิสัยของผมนั้นโคตรจะตรงข้ามกับชื่อเลย ผมเป็นคนตรงๆ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่เชื่อหรือศรัทธาอะไรง่ายๆ จนกระทั่ง มีสิ่งที่เปลี่ยนความคิดของผมไปตลอดกาล
ใช่คุณภักดี
คุณภักดีท่านเป็นกระไรหรือ นั่งลงเสียเถิดสหาย
คณะชอยจะมา เอ็งไปตามให้แม่นายข้าสิ
ได้เดี๋ยวข้าไปตามให้
นี่มันก็กี่เพลาแล้ว ข้าบอกให้พวกเจ้านี่คอยตักคอยเตือนข้าบ้าง ยิ่งยิ่งหลงหลงลืมลืมอยู่
เฮ้ย แม่นางมาตามพวกเองแล้ว เมื่อไหร่เองจะไปหัดรู้เพลาบ้าง ตามข้ามา
บรรพบุรุษนากษัตริย์ไทย พีเลือดเชื้อไขรักษามา ให้ลูกให้หลานมีที่อยู่ ได้เชิดได้ชูถิ่นธารา ไม่ต้องเป็นเมืองขึ้น ให้มีที่ยืนถิ่นรักษา ต้องมีกฎหมายคุ้มครองชาติไทยบรมกษัตรา ให้เป็นประมุขเพื่อสร้างความสุขให้ชาวประชา ในกฎประชาธิปไตย เราต้องเลื่อมใสและศรัทธา รักชาติศาสตร์กษัตริย์ พวกเราน้อมรับและรักษา เศรษฐกิจเรานำมาดี เพราะในหลวงท่านมีปรัชญา ควรภูมิใจในความเป็นชาติ ประวัติศาสตร์และศาสดา ประเพณีวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมสิทธิของชาวประชา จงร่วมทำความดีกันเถิดนะสืบต่อกันมาชานาน เอชา เอชา ชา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 หน่อยแม่ จงเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย เพราะประชาธิปไตยเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน